ถามว่าข้อยสิไปบ่ ประเทศลาวไปอยู่บ่ซี้นะ ข้อยบ่ไปเนาะ ข้อยบ่ไป แล้วข้อยก็บ่ไปใกล้อีกเนาะ
ก็ได้หาคำตอบมาให้พี่น้อง FC นะครับ ที่เป็น FC ของช่องรัฐพาเที่ยว แล้วก็ของน้องบีซีนะครับ สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้องครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ แอดก็ได้นำคอมเมนต์นะครับ แล้วก็มีคนเป็นห่วงเป็นใยน้องบีซีนะครับ น้องบีซีก็คือเพิ่นเป็นสาวลาวรุ่นใหม่เนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นใช้ชีวิตอยู่ บอกประเทศก็ได้ครับ อยู่สวีเดนนะครับ ทีนี้เพิ่นน่ะเป็นคนที่มีความคิดกว้างไกลเนาะพี่น้อง เป็นคนที่ ว่าง่ายว่า ความคิดของคนรุ่นใหม่คือแบบคนมีการศึกษานะครับพี่น้อง นั่นล่ะ เพิ่นก็ได้ออกมาตอบโต้ แล้วก็ได้ออกมาเว้าเรื่องต่างๆใน สปป.ลาวนะครับ ซึ่งเว้าออกไปแล้วมันเป็นดาบนะครับพี่น้องที่ <laughs> กลับสิมาทำลายสำหรับคนที่ออกความคิดเห็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าจั่งใดก็คือระบอบการปกครองของลาวพี่น้องเฮาก็ฮู้อยู่นะครับ เป็นแบบใดนะครับ เรื่องนี้ก็ได้หาคำตอบมามื้อนี้นะครับ พี่น้อง ว่าน้องบีซีเฮาเนี่ย ที่เฮาห่วงใยเพิ่นเนี่ย เพิ่นสิได้กลับประเทศบ่ เพิ่นสิได้ไปอยู่ประเทศเจ้าของบ่นะครับ เพราะว่าทุกคนก็ใจจดใจจ่ออยู่นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปพร้อมกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตน้องบีซีนะครับ ซึ่งเฮาเองก็เป็น FC แล้วก็เป็นคนที่ติดตามให้กำลังใจน้องอยู่ตลอดนะครับ ได้นำบางส่วนนะครับ ได้นำบางส่วนมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับ ในการตัดสินใจในการเว้าของน้องบีซีเนาะ จั่งใดก็พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เทิงช่องรัฐพาเที่ยว แล้วก็ช่องน้องบีซีนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเบิ่งคลิปพร้อมกัน คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ
เนาะ ข้อยจิมาตอบคำถามที่หลายคนถามเข้ามาเนาะ ที่ FC ทางฝั่งไทยหลายคนเนาะ แล้วก็พี่น้อง FC ที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ที่พวกอันเพิ่นเป็นห่วงเนาะ ที่พวกเจ้าเป็นห่วงเป็นใยข้อยเนาะ ข้อยต้องขอบใจอีหลีเนาะ แล้วก็หลายคนก็เตือนข้อยเนาะ ถามว่าข้อยสิไปบ่ ประเทศลาวไปอยู่บ่ซี้นะ ข้อยบ่ไปเนาะ ข้อยบ่ไป แล้วข้อยก็บ่ไปใกล้อีกเนาะ แน่นอนว่าข้อยจะบ่ไปใกล้ และข้อยก็บ่ไปอีกเนาะ เพราะข้อยฮู้อยู่ว่ามันอันตรายต่อข้อย มันอันตรายต่อข้อยแฮง ว่าซั่นซะเนาะ คือหลายๆ FC หลายๆ คนก็คือจิได้ฮู้ แล้วก็เคยจิได้ยินข่าวเนาะว่า ยูทูบเบอร์ลาว หรือว่าคนที่ออกมาเว้าเรื่องแบบนี้เนาะ หายโตกัน พวกเขาสามารถมีวีซ่าหายโตกันเนาะ แล้วก็หลายคนก็ถูกอุ้ม ข้อยฮู้ ข้อยฮู้ทุกอย่าง ข้อยฮู้ทุกเรื่องเนาะ <laughs> บ่แม่นว่าข้อยบ่ฮู้เนาะ ข้อยฮู้ทุกเรื่อง ข้อยฮู้ทุกอย่าง เป็นหยัง แล้วก็มีหลายคนที่มักถามข้อยว่าเป็นหยังคือเว้า เป็นหยังถึงกล้าเว้าเนาะ เพราะมันเป็นแผ่นดินของข้อย มันเป็นแผ่นดินของข้อย เกิดอยู่หม่องนั่นเนาะ ถึงแม้ว่าข้อยจิมาอยู่ต่างประเทศ แต่ว่าข้อยก็มีความอีดูสงสารอีโตนคนพวกนั้น คนที่ตาดำๆ คนที่อนาคต คนที่จะเกิดมารุ่นต่อๆ ไป และมื้อนี้ข้อยได้ยินเรื่องที่น่าเศร้าหลายกว่านั้นอีกเด้ เพราะว่ามื้อนี้ข้อยได้ลมกับผู้ใหญ่อยู่ในประเทศลาวนั่นแหละเนาะ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า ถ้ามันเกิดขึ้นแท้นี่บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าอีหลี เศร้าหลายที่สุดเนาะ เว้ามาแล้วก็ใจหาย มาเว้าเรื่องข้อยก่อนบัดนี้ คือข้อยบ่ไปใกล้ ข้อยฮู้อยู่ว่าคอมมิวนิสต์มันเป็นจั่งใดแน่เนาะ ข้อยฮู้ทุกเรื่อง เพราะว่าพวกเขาบ่ได้มีสิทธิเสรีให้กับไผทั้งนั้นเนาะ และก็พวกเขาหั้นบ่ได้เห็นว่าประชาชนหั้นเป็นคือครอบครัวเดียวกันกับพวกเขา แล้วก็บ่ได้เป็นดังที่คำพวกเขาว่า ยามใดพวกข้อย พวกเพิ่นก็ได้ไปฮอดไปเถิงหั้น บ่เนาะ บ่แม่นแนวนั้นเนาะ ทุกคนฮู้ ในประเทศฮู้ ทุกคนฮู้ ทุกคนเข้าใจดีว่าซั่นซะ คนที่เป็นหยัง แล้วก็มีหลายคำถามที่ว่าเป็นหยังคนในถึงบ่สู้ เพราะว่าพวกเขาขาดกำลัง บ่มีไผเป็นผู้นำให้เขาเนาะ พวกเขาบ่มีความกล้าหาญพอเนาะ <laughs> สาวบีไปลาวอันตรายแฮงเด้อ แม่นแหละ แม่นแหละ ถ้าเปลี่ยนการปกครองเหมือนไทยน่าจะกลับได้ ข้อยต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนการปกครองก็น่าจะเป็นของจีนเนาะ ถ้าเมื่อใดมันเปลี่ยนการปกครองเป็นของจีน แล้วก็นำใช้กฎหมายจีน ซึ่งมันจะควบคุมได้ทั้งหมดเนาะ ถ้าเมื่อใดรัฐบ่ได้มีสิทธิเสรีภาพคือกับประชาชนที่ทุกข์อยู่ตอนนี้ เมื่อนั้นแหละข้อยจั่งสิไปเนาะ ເວົ້າຕົງໆ ເວົ້າອີ່ຫຼີດະ ຂ້ອຍເປັນຄົນທີ່ເວົ້າອ້ອມຄ້ອມບໍ່ເປັນ ຂ້ອຍເປັນຄົນເວົ້າຕົງໆ ຂ້ອຍມີຄວາມຈິງໃຈໃຫ້ ເວລາຂ້ອຍເວົ້າຫຍັງໄປເນາະ. ກັບໄປຢູ່ລາວກໍກາຍເປັນປຸຍສິຄະ. ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນລະ ແມ່ນລະ ອັນນີ້ຖືກທີ່ສຸດເນາະ. ເພາະວ່າຄືດັ່ງຄລິບທີ່ຂ້ອຍເອົາລົງມື້ນີ້ນະ ທີ່ຄົນຈີນຫັ້ນໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວ ລາວກໍຕົກໃຈວ່າເປັນຫຍັງ ຄືລາວຮູ້ສຶກວ່າລາວບໍ່ໄດ້ອອກຈາກປະເທດຈີນເລີຍເນາະ. ລາວຮູ້ສຶກວ່າລາວບໍ່ໄດ້ອอกຈາກປະເທດຈີນ ລາວຍັງຢູ່ໃນປະເທດຈີນຫັ້ນຢູ່ເນາະ. ຄວາມຮູ້ສຶກຂອງລາວຫັ້ນນະ ບໍ່ແມ່ນປະເທດລາວຊ້ຳເນາະ ບໍ່ແม่ນປະເທດລາວຊ້ຳລາວວ່າ. ເພາະວ່າມັນສັນຍະລັກ ພາສາຫຍັງທຸກຢ່າງ ມັນກໍເປັນຂອງຈີນ ຈີນຂຶ້ນຕົ້ນເນາະ. ສະນັ້ນແລ້ວອະນາຄົດກະ ຖ້າໃຜເດົາເລື່ອງນີ້ ເລື່ອງປະເທດລາວບໍ່ອອກນີ້ ຄົນໃນປະເທດນະ ຖ້າເດົາບໍ່ອອກນີ້ຄືໂງ່ເຕີບ ຂ້ອຍບອກເລີຍວ່າໂງ່ເຕີບນະ. พูดได้เต็มปากว่า <laughs> ເວົ້າໄດ້ເต็ມປາກເລີຍວ່າ ໂງ່ເຕີບ. ຖ້າຄົນໃນປະເທດຫັ້ນເດົາບໍ່ອອກວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ເຂົາດີໃຈເນາະ ເຂົາດີໃຈວ່າຈີນທີ່ເຂົາຈະມາສ້າງໃຫ້. ແລ້ວກະຫຼາຍຄຳຖາມທີ່ວ່າ ອະນາຄົດຕໍ່ໄປຫັ້ນ ປະເທດລາວຈະເລີນແທ້ ປະເທດລາວຈະເລີນ ຂ້ອຍກໍຍອມຮັບຢູ່ວ່າປະເທດລາວຈະຈະເລີນ ແຕ່ຄົນທີ່ຈະເລີນ ຄົນທີ່ລວຍຄືຄົນຈີນ ບໍ່ແມ່ນຄົນລາວ. ຄົນລາວໄດ້ເປັນຄົນຊັ້ນສາມໃນປະເທດຕົວເອງນູ້ນພຸ້ນເນາະ. ເພາະວ່າຈີນ ຖ້າສົມມຸດວ່າຈີນຄອງ ເມື່ອໃດທີ່ຈີນ ດຽວນີ້ເຂົາກໍຄອງຢູ່ແລ້ວແຫຼະ ຕ່າງແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ປະກາດອອກຊື່ໆເນາະ ຕ່າງແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ປະກາດອອກຊື່ໆ. ແລ້ວກະອີກຢ່າງໜຶ່ງຫັ້ນ ຖ້າເກີດວ່າເຂົາໃຊ້ກົດໝາຍຈີນ ເຂົາຄວບຄຸມອຳນາດລັດໄດ້ ມື້ນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍກໍຈັ່ງຊິໄປ. ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ໄປດອກ ເພາະວ່າຂ້ອຍກໍບໍ່ແນ່ໃຈເນາະ ຂ້ອຍບໍ່ໄປ. ອີກຢ່າງໜຶ່ງ ຜົວຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ມັກ ຜົວຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ມັກ ເພາະວ່າຜົວຂ້ອຍຈະເວົ້າຢູ່ສະເໝີວ່າ ລາວບໍ່ມັກ ລາວບໍ່ມັກຢູ່ໝ່ອງນັ້ນ ເພາະວ່າ ກໍລາວກໍບໍ່ໄດ້ດູຖູກດອກ ຂ້ອຍກໍເຂົ້າໃຈຢູ່ວ່າລາວເປັນຄົນສະອາດ ລາວເປັນຄົນສະອາດ ຊຶ່ງສົກກະປົກໜ້ອຍດຽວລາວກໍບໍ່ສາມາດຢູ່ໄດ້ເນາະ ແລ້ວກໍລາວບໍ່ສາມາດຢູ່ໄດ້ໃນສິ່ງທີ່ມີຂີ້ຝຸ່ນຫຼາຍ ຂີ້ຝຸ່ນໄງ່ຕະຫຼອດຊີ້ນະ ລາວກໍບໍ່ຢູ່. ແລ້ວກໍອາຫານການກິນທີ່ວ່າມີກິ່ນແຮງ ແລ້ວເຜັດຫຼາຍ ລາວກໍກິນບໍ່ໄດ້ຊີ້ນະ. ຂ້ອຍບໍ່ໄປ ຂ້ອຍບໍ່ໄປໃກ້ແນ່ນອນເນາະ.